สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับใน ME AND PARROTS ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสกู๊ปพิเศษคลิปพิเศษกันครับกับแขกรับเชิญที่สุดพิเศษเราจะมาสัมภาษณ์เขาครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างกับคำว่านกเป็นคำถามที่ไม่เคยถามมาก่อนที่ไม่เคยเตรียมกันมาก่อนไปฟังกันครับว่าเขาจะตอบว่าไงมาพบกับคุณการครับเภสัชกรหญิงสุสิริปรีดาสุทธิจิตครับอ้าวตบมือเย
สวัสดีค่ะ
้คุณการครับมีคำถามที่ไม่เคยถามมาก่อนเลยคำถามแรกเลยแล้วกันครับว่ามีความรู้สึกยังไงกับคำว่านกชอบนกไหมรักนกไหมเห็นนกแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่รักเลยค่ะ แล้วก็ไม่ชอบ ถ้าเห็นก็เฉยๆ
แล้วทุกครั้งที่ไปเดินสวนจตุจักรกับผมไปฟาร์มนกกับผมแล้วบอกหุ้ยตัวนั้นน่ารักอันนี้เสแสร้งหรือเปล่าครับผมถามจริงๆเลย
ไม่เคยบอกว่านกน่ารักนะคะ ไม่เคยบอกว่านกน่ารักนะคะ บอกว่าก็สวยดี
อ๋อก็สวยดีแต่ไม่ได้ชอบว่างั้นเถอะ
ไม่ชอบ
อ๋อเหมือนตอนเป็นแฟนหุ้ยเธอตัวนั้นน่ารักดีอ่ะเหมือนเขาเอาใจเราอ่ะเข้าใจป่ะครับแปลว่าผมโดนผู้หญิงหลอกละอันนี้แน่นอนแน่นอนโดนนกละ
ไม่เคยบอกว่านกน่ารักนะคะ ยังงงเลยว่ามองยังไงว่ามันน่ารัก
โอเคอ่ะคำถามต่อมาครับมีความรู้สึกยังไงที่เห็นสามีซื้อนก
ถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อก่อนนะก็จะรู้สึกแบบดูไร้สาระ ถ้าเป็นปัจจุบันก็แล้วแต่เขาแหละเขาชอบความสุขเขาหลังๆพอเริ่มแก่อะค่ะก็เลยเริ่มปลงละเริ่มรู้สึกว่าความสุขเขาความสุขคนเราไม่เหมือนกันอันนั้นคือความสุขของเขาก็ต้องให้เขาทำในความสุขของเขา
เห็นไหมครับเริ่มปรงละคนที่บ้านคุณเป็นหรือเปล่าต้องไปถามคนข้างๆคุณนะครับว่าเป็นหรือเปล่าคำถามต่อไปดีกว่าเนาะคำถามต่อไปรู้สึกยังไงครับว่าที่สามีเริ่มซื้อจากนกจากราคาตัวละหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแล้วไปถึงหลักล้านรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกมันมาไกลอะค่ะงงเหมือนกันว่าไม่รู้ว่ามาไกลขนาดนี้ได้ยังไงแต่ว่าจริงๆอะเริ่มมาตกใจตอนหลักแสนนะแต่พอหลักล้านเนี่ยไม่กล้าคิดละเวลาเขาบอกราคาเราอะค่ะมันเป็นอีกราคาหนึ่งแต่ว่าเวลาซื้ออะ <laughs> ก็เป็นอีกราคาหนึ่ง
จริงเหรอครับอันนี้จริงเหรอครับ
ก็ต้องพูดจริงๆอะค่ะไม่โกหกถ้าถามจริงก็ต้องตอบจริง
คำถามต่อไปนกตายรู้สึกยังไงครับ
จะตกใจก่อนถ้านกตายแล้วก็จะบ่นนิดนึงว่ามันตายได้ยังไงแต่ก็ปงอีกแล้วค่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะคือดูเป็น2ช็อตคือสงสารมากกว่าแหละมันเป็นสิ่งมีชีวิตเราก็ไม่ได้อยากให้แบบสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่มันตายเนาะอันนี้ก็มีความเสียใจอยู่แล้วแต่จริงๆคือสำหรับตัวการเนี่ยถ้านกตายเนี่ยคิดว่าเสียใจคงไม่เท่ากับที่พี่เงินเสียใจเพราะเขารักนกมันคือของของเขาแต่ถ้าเกิดว่าให้การมากดเป็นตัวเงินน่ะก็เครียด
แต่จริงๆก็ต้องขอบคุณนะครับทุกครั้งนะครับถ้านกป่วยเขาจะเป็นคนคำนวณโดสยาให้เมื่อลูกนกออกมาเขาก็จะเป็นคนคำนวณน้ำหนักไข่ให้ดูแลลูกนกให้ตลอดเวลาอันนี้ต้องขอบคุณถึงแม้เขาจะไม่ชอบแต่เขามีความรักที่ให้เรานะอันนี้ต้องตบมือเลยเย้ นะฮะรู้ไหมว่ามูลค่านกในบ้านหลังเนี้ยเท่าไหร่
ไม่รู้เลยค่ะ ไม่เคยรู้เลยว่าทั้งหมดเนี่ยกี่บาทมูลค่าสัตว์ทั้งหมดเนี่ยกี่บาทไม่รู้เลย
โอเค คิดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีนกงอกเพิ่มอีกเยอะไหมครับ
3-4 คนหรือเปล่า
ฮะ
ต้องถามนี้ครับว่าคำถามต่อไปต้องถามนี้ครับว่ารู้ไหมว่าความฝันของพี่เงินเนี่ยมีอะไรบ้าง
ความฝันด้านนกเหรอ
ความฝันด้านนกอะครับมีอะไรบ้าง
โอ้ ไม่รู้เลยเพราะว่าความฝันเปลี่ยนไปเรื่อย คือเริ่มสมัยก่อนความฝันคืออยากเลี้ยงนกให้มันมีนกครบทุกชนิดพอวันหนึ่งมันมีนกครบทุกชนิดเสร็จปุ๊บก็เริ่มรู้สึกว่าเฉยๆเริ่มปล่อยบินก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความสุขเนาะจริงๆชีวิตฉันชอบปล่อยนกบินรู้สึกว่านกมันต้องบินมันมีอิสระพอสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่ามันยังไม่สุดมันก็เลยกลายเป็นนก mutation ก็เลยรู้สึกว่าความฝันน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เนอะใช่ป่ะ ทุกวันนี้เขารู้จักนกทุกสายพันธุ์เลยนะที่ผมเอามาเลี้ยงที่บ้านเขาจะรู้หมดว่าเอ้ยนกตัวนี้สายพันธุ์ไหนกินอาหารยังไงดูแลยังไงมันจะค่อยๆซึมซับเข้าไปเองใช่ป่ะครับ
ก็ไม่ใช่เฉพาะสายพันธุ์นะคะพอได้รู้สายพันธุ์ปุ๊บจะรู้อาหารที่นกสายพันธุ์นั้นชอบและที่สำคัญคือจะได้รู้ราคาด้วย
เขาบอกว่าเขารู้นกทุกสายพันธุ์รู้ดีรู้ลึกรู้จริงเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารู้จริงหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะขอ search ก่อน ได้มาละรูปหนึ่งเดี๋ยวจะให้เขาดูแล้วให้เขาทายนะครับว่าตัวนี้คือตัวอะไรแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงหรือเปล่านี่คืออะไร
บัฟฟอน
โอ้โห รู้เฉยนี่คือบัฟฟอน รู้เฉยนะครับบัฟฟอน กับ military ต่างกันยังไง
จำไม่ได้ตัวไม่เท่ากันเหรอ
เอาดีตอบดีเอาเนี่ยติ๊กตอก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 
จำไม่ได้ละ จำไม่ได้ละ ตัวไม่เท่ากันปะ
ปั๊บ ตัวไม่เท่ากันแล้วไงอีก
จำไม่ได้ละราคาไม่เท่ากันตัวไม่เท่ากันนี่แหละหน้าตามันคล้ายๆกันแต่ตัวไม่เท่ากัน
ในบ้านมีทั้งหมดกี่คู่
บัฟฟอนเหรอคะ ไม่มี
โอ้โห จำได้รู้ลึกรู้จริงในบ้านผมไม่มีบัฟฟอนนี่ขนาดหลอกนะ นี่ขนาดหลอก
เคยมีแต่ขายไปแล้ว
เกือบละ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 โดนมุกนี้หลอก
เกือบตอบผิด
มาถามต่อครับตัวนี้ไม่ยากไม่ง่ายอันนี้สายพันธุ์อะไร
กาล่าเผือก
โอ้ ราคาเท่าไหร่
ราคาบอกเมียหรือราคาจริง
ราคา บอกเมีย
ราคาบอกเมียเหรอ แสนกว่าบาท
โห
คู่หนึ่งแสนกว่าบาท
นั่นคือราคาจริงๆนะครับราคาจริงๆราคาบอกเมียราคาจริงราคาเดียวกันรู้จริงครับไม่สามารถเอาอะไรเข้ามาได้อีกแล้วนะครับถ้ารู้ลึกรู้จริงขนาดนี้ อยากฝากอะไรถึง คนทางบ้านหรือว่าลูกเพจบ้างที่เขาแบบมีแฟนที่เลี้ยงนกอยู่ที่มีสถานะเหมือนเราอย่างเงี้ยอยากฝากอะไรถึงเขาบ้าง
อ๋อฝากถึงแฟนของคนที่เลี้ยงนกใช่ปะ
ใช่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 
แฟนของคนที่เลี้ยงนกแล้วแฟนคนที่เลี้ยงนกเขารักนกไหมอะ
ทั้งรักและไม่รัก
อ๋อถ้าทางรักทั้งไม่รักด้วยเนาะก็สิ่งที่อยากจะฝากอะค่ะง่ายมากเลยคือจริงๆแล้วอะเราอะก็รักแฟนเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้ทำอะไรในสิ่งที่เขารักแล้วเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำอะค่ะให้เขาทำแต่อาจจะอยู่ในขอบเขตที่มันแบบพอดีแล้วเราก็คือแค่คุยกันก่อนก่อนที่จะแบบไปทำหรือก่อนที่จะงอกนกขอให้บอกให้อะไรกันอย่างเงี้ยอันนี้จะ happy กว่าเพราะว่าบางทีแบบสมมตินกตายอย่างนี้เนาะหรือโดนเพื่อนบ้านร้องเรียนหรืออะไรอะมันมีปัญหาตามมาแล้วสุดท้ายอะคนที่ช่วยแก้ปัญหาก็คือคนที่อยู่ข้างๆนี่แหละไม่ใช่ใครก็ฝากแค่นี้ค่ะ
เนาะเห็นไหมครับคำถามดีๆกับคำตอบที่ดีมากนะครับ <laughs> มันแสดงถึงความห่วงใยเนาะความรักความห่วงใยที่มันมีให้เราถึงแม้ว่าเขาไม่ได้รักนกแต่เขาก็รักที่ตัวเรา เราชอบอะไรเขาก็ช่วยดูแล ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณการมากครับ
แป๊บหนึ่งค่ะยังบอกไม่หมดว่าเวลาสามีจะงอกนกอะค่ะเขาอะจะให้เราดูรูปอะเยอะๆๆๆหลายๆตัวเลยอะค่ะอันนี้ต้องบอกทริคสำหรับแบบคนที่มีแฟนนะแล้วแบบเขาอยากเลี้ยงนกอะเขาจะหลอกเราโดยการที่เอารูปนกมาให้ดูเยอะๆๆๆแล้วก็บอกราคาเยอะๆๆๆแล้วเวลาโอนอะค่ะจะแบ่งโอนหลายๆรอบแล้วเราอะจะงงพอเรางงเสร็จปุ๊บเนี่ยอยู่ดีๆวันดีคืนดีอะมันก็จะมีนกมาแล้วเราจะมาเห็นอีกทีนึงเนี่ยคือวันที่ของมาแล้วคือถ้าเป็นนกใหญ่ๆเนี่ยเราจะเห็นตอนที่กำลังเอาเข้ากรงแต่ถ้าเป็นนกเล็กเนี่ยมันจะเห็นตอนที่เราไปเดินดูนก
ที่มา
แบบเหมือนเราเดินเล่นๆแล้วก็เอ้ยมันมาได้ไง คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีความงงแล้วก็สับสนแล้วพอถามว่าเฮ้ยเธอนี่ของใครอ่ะ เอ้าเธอจำไม่ได้หรอเธอโอนเงินไปจ่ายนะ
ยังไงขอบคุณคุณการมากครับที่มาในรายการเมียพันธุ์แท้ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นะครับขอบคุณมากครับคุณการนะครับเดี๋ยววันหน้าจะเชิญมาให้ความรู้อีกนะครับยังไงฝากติดตามผมและคุณการได้ที่ ME AND PARROTS นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมและภรรยาที่ ME AND PARROTS นะครับขอบคุณครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ